สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะ มาพี่น้องมาทำกิจกรรม กวาดเช็ดถูบ้านนะคะ มาค่ะ มาทำด้วยกันเลยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนให้มันยาวนะคะ ก็จะถูพื้นมีไม้ม็อบนะคะ แล้วก็ชุบน้ำในถังนะคะ แล้วก็ปั้นหมาดนะคะ แล้วก็เอามาถูพื้นประมาณนี้นะคะ ก็จะค่อยๆถูไปเรื่อยๆค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่ร้านค้า Diamond Money เลยค่ะ มาค่ะ มาเอาเสื้อผ้าชุดสวยๆงามๆไปใส่นะคะ ก็จะทำกิจกรรมไปด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขออนุญาตลงคลิปนะคะทำความสะอาดบ้านค่ะ ถูร้านค้านะคะ มาจ้า มาเลือกนะคะ บรรยากาศสุวรรณภูมิดีจ้า ฝนตกแล้วเย็นชุ่มฉ่ำนะคะ เตรียมตัวการทำนานะคะ ก็ รอน้ำรดนะคะ น้ำบางที่ก็อยู่ในทุ่งนา ก็เต็มทุ่งเลยค่ะ ตรงที่สูงก็เป็นพื้นที่ชุ่มฉ่ำค่ะ ส่วนที่ร่มก็มีน้ำขังนะคะ น้ำขังกบเขียดธรรมชาติ ร้องแอบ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 เลยค่ะ บรรยากาศบ้านเราก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เช้าเช้า ก็ถูไปโดน ราวเสื้อผ้านะคะ ขออภัยนะคะ ก็จะถูบ้านนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ วิวถูบ้านค่ะ ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ ถูไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ นี่รอบที่สอง รอบที่สองแล้วก็มาถูรอบที่สามนะคะ ถูสามรอบนะคะ เพราะว่าทางข้างนอก ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะทำความสะอาดบ้านนะคะ มาขัดมาถูนะคะ ขอบพระคุณนะคะ หน้าร้านของเราก็จะทำให้ หน้าร้านของเรา ดีขึ้นประมาณนี้นะคะ หน้าร้านของเราก็จะสะอาดนะคะ มาทำความสะอาดให้นะคะ เจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดให้ที่หน้าร้านค้าของเรา ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยทำให้ ร้านของเรามีฝุ่นบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ทำความสะอาดเอา แต่หน้าร้านหรือร้านค้าของเราก็จะสะอาดขึ้นนะคะ เพราะมีการทำเป็นเป็นพื้นปูน ก็มีการทำลอก ลอกของลอกแว็ก ลอกแว็กเก่าออกมามันจะเป็นสีดำนะคะ เอ่อ ลูกค้าเดินไปเดินมาเยอะแยะมากมาย ก็ทำให้เคลือบของเราที่อยู่บนพื้นน่ะเป็นสีดำ ทีนี้เราก็ มีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญด้านทำความสะอาดนะคะ ก็มาทำหน้าที่ลอกแว็ก ก็ต้องมากวาดมาดัน ก็คือ ทำให้พื้นน่ะ เป็นขุยแล้วก็ ลอกออก แล้วก็ใส่แผ่นแว็กใหม่นะคะ ใส่แผ่นแว็กใหม่ให้มันเงาให้มันสวย ให้มันเป็นพื้นสีเงาใหม่ หน้าร้านเราก็จะสวยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ได้หน้าร้านเงาสวยงามนะคะ แต่ก็มีฝุ่นเข้ามาในร้านค้าของเรา เราก็ปัดกวาดเช็ดถูนะคะ ก็จะช่วงนี้ก็กวาดพื้นนะคะ กวาดพื้นดิน พื้น พื้นที่เราย่ำเดินนะคะ ภายในร้านค้า กวาดออกไปแล้ว กวาดสองรอบ สองรอบแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ รอลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกค้ามาให้บริการดีใจค่ะ เปิดบิลใหญ่ค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดนะคะ ที่มีลูกค้ามาคอยเป็นกำลังใจและหยิบจับจ่ายได้เลยนะคะ ชอบตัวไหนชุดไหนก็สวมใส่หยิบจ่ายตังค์ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มีเจ้าหน้าที่บริการให้นะคะ ที่ร้าน Diamond Money เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ หมาค่ะ มีเสื้อผ้านะคะ ประมาณว่ามีชุดเดทนะคะ ชุดกระโปรงสวยงามพลิ้วๆนะคะ แล้วก็มีชุดราตรีนะคะ มีงานบุญงานบวชงานอะไรที่สังสรรค์นะคะ ก็มายินดีต้อนรับนะคะ ที่ร้าน Diamond Money เลยค่ะ ก็ มีเสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะ ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ทั้งเป็น เทรนใหม่และก็หมาค่ะ มาดูนะคะ มีสีสันหลากหลายมากมายนะคะ มีเสื้อผ้าประมาณว่าวินเทจก็มีนะคะ สวยงามวัยรุ่นสายเดี่ยวอกเกาะอกก็มีนะคะ เสื้อสวยๆแขนสั้นแขนยาวชีฟองเนื้อผ้าสวยงามมาค่ะ มาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่นี่เราพร้อมเพย์ก็มีนะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ มาใช้บริการได้นะคะ ขอบพระคุณพี่น้องที่อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ ที่ว้าวว้าวสนใจในการ ที่ส่งคลิปเสื้อผ้านะคะ ก็มีคนมาให้กำลังใจว่าชุดที่สวยน่ารัก ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้อยู่ตลอดเวลาและก็ต่อเนื่องนะคะ จนได้มีช่วงนี้ก็มีผู้ติดตามทั้งหมดได้ สองพัน คนแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ชาวนา อุ๊ย ดีใจดีใจค่ะ ขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ เปลี่ยนน้ำนะคะ ขอให้ร้านค้า Diamond Money มีลูกค้าเยอะแยะมากมาย ยอดขายมากๆ เยอะๆนะคะ มาค่ะ มานะคะ มาจะพาพี่น้องมาใส่เสื้อผ้ามาค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าของเรานะคะ ก็คือใส่ไม้แขวนนะคะ ใส่ไม้แขวน เอาเสื้อผ้ามาใส่ไม้แขวนนะคะ เตรียมเสื้อผ้าใส่ไม้แขวนนะคะ นี่เป็นชุดสูทนะคะ เป็นเสื้อสูทค่ะ สวยหล่อเท่นะคะ มาจ้าที่ร้านค้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ไม้แขวนนะคะ ใส่ไม้แขวนเพื่ออะไร เพื่อเตรียมตัวที่จะเอาไปรีดนะคะ เอาไปทำให้สวยงามมากขึ้นนะคะ เพราะว่าโดนพับยับยุยี่มานะคะ สินค้าของเราเนี่ยค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ไม้แขวนของเราก็เป็นพลาสติกนะคะ สามารถหมุนรอบได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ตรงที่เหล็กแขนนะคะ อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ไม้แขวนไว้เรียบร้อยนะคะ รีดวันละไม่ ไม่เยอะนะคะ สิบถึงสิบห้าตัวนะคะ สำหรับสูทนะคะ เสื้อสูทหญิงสูทชาย เมื่อกี้ก็เป็นสูทหญิง เมื่อกี้ก็เป็นสูทชายแล้วนะคะ สูทชายก็มีหลากหลายสีนะคะ สูทหญิงนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ไม้ของสูทหญิงนะคะ ขออนุญาตในการทำงานด้วยนะคะ ขออนุญาตลงหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้แต่งหน้าทาครีมเลยค่ะ หน้าสดๆของเราอยู่ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ ชวนพี่น้องมาทำงานนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาช่วยนะคะ มาช่วยทำงานประมาณนั้นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ผ้าก็ทับทับกันไว้อยู่นะคะ ก็จะเอาใส่ไม้แขวนเลยนะคะ ก็จะเตรียมเอาไปแขวนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แล้วนะคะ เตรียมตัวเอาไปแขวนราวเลยนะคะ เอาไปแขวนราวไว้เพื่ออะไร เอาไปแขวนราวผ้านะคะ ราวผ้า เอาไปแขวนไว้จะได้รีดไงคะ จะได้รีดค่ะ มาค่ะ มาเลือกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น สูทนะคะ เป็นสูทกระดุมเดียวตัวนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ สีกรมค่ะ สวยงามค่ะ ขออภัยนะคะ ผ้าร่วงตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้สูท สูทหญิงหนึ่งกระดุม วิมาสวยนะคะ สูท สูท สูทมาล็อตนี้สวยน่ารัก ตัวนี้ไซส์อยู่ประมาณ สามสิบสี่ นะคะ หน้าอก สามสิบสี่ ค่ะ พี่น้องใครสนใจก็สั่งได้นะคะ หรือว่าเจอกัน หรือคนรู้จักหรือใกล้เคียงนะคะ หรือว่าพี่น้องที่สนใจที่เห็นแล้วนะคะ ที่เจอนะคะ ที่เห็นคลิปเรานะคะ ถ้านี่ไงก็จะเอียงเอียงนิดนึง โอ้ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ทรงเกาหลี น่ารักมากเลยค่ะ กิ๊บเก๋ค่ะ เอียงเอียงเฉียงเข้ามานี่เพิ่งเคยเห็นนะคะ สูทเข้ามาใหม่ล็อตนี้สวยนะคะ เป็นเนื้อผ้าดีค่ะนี่ เป็นเนื้อผ้าคัตตอนเรียบนะคะ เป็นลื่นๆนะคะ เป็นลื่นๆเมื่อตะกี้ ตัวนี้เป็นผ้าสวยงามเหมือนกับบอกไม่ถูกนะคะ ดูเหมือนจะยืดแต่ไม่ยืดนะคะ ดูเนื้อผ้าน่ารักมากเลย อุ้ยเป็นทรงสไตล์ใหม่พี่น้องนี่ เป็นทรงนักผู้บริหารนะคะ เป็นสวมรองเลย สำ สำลำลองนะคะ ไม่มีกระดุมตัวนี้น่ารักอีกเทรนหนึ่งนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็โอ้โห เข้ารูปนะคะ เป็นสั้นนะคะ เป็นสูทสั้นนะคะ มีกระเป๋า มีกระเป๋าใช้ได้จริงนะคะ เปิดออกแล้วก็ปิดนะคะ ใช้ได้จริงตัวนี้ทรงกิ๊บเก๋นะคะ ผู้บริหารใหม่นะคะ ไซส์ L ไซส์ L ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบหก นะคะ สามสี่ สามหก ค่ะ หน้าอก สามสี่ สามหก ใส่ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ปล่อยนะคะ ด้านหน้าปล่อย ทรงวัยรุ่นนักบริหารใหม่ค่ะ มาจะสนใจก็ทักแชทนะคะ ท่านใดที่มาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะ นี่สีดำนะคะ สีดำลายลงลายเล็กนิดนึงนะคะ สีดำคาดคาดขาว คาดขาว คาดขาวออกจะเป็นคาดเขียวๆนิดๆนะคะ สวยนะคะ หนึ่งกระดุมค่ะ ทรงคอสวยน่ารักนะคะ เทรนใหม่มีกระเป๋าสองข้างนะคะ ด้านหลังก็สวยค่ะ ก็จะไม่ยาวมากนะคะ สูทตัวนี้ไม่ไม่ยาวมากค่ะ อยู่ประมาณ ลงไป ลงไปช่วงเอวไปอยู่ประมาณ อยู่หลังคืบหนึ่งคืบข้อมือหนึ่งคืบนะคะ หนึ่งคืบมือค่ะ นี่ค่ะ ไม่ยาวมากนะคะ เอ่อ ประมาณอยู่ที่ สามสิบสี่ นะคะ สามสิบสี่ นะคะ หน้าอก สามสิบสี่ นะคะ สนใจก็ทักนะคะ สูทคุณผู้ชายนะคะ สวยหล่อเท่ค่ะ นี่สองกระดุมงาน งานมาใหม่นี่ ทรงเกาหลีกระเป๋าเฉียงด้านหนึ่งนะคะ กระเป๋าเฉียงด้านซ้ายมือนะคะ ขวามือก็ข้างล่างก็มีกระเป๋าสองอันนะคะ สวยหนึ่งกระดุมนะคะ ตัวนี้หน้าอกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบได้นะคะ สี่สิบนะคะ สนใจทักแชทนะคะ ข้างหลังก็สวยนะคะ ข้างหลังมี มีปล่อยตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ น่ารักใส่สบายนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าสาบข้างหลังตรงนี้เป็นแบบนี้ จะทำให้เรานั่งง่ายสะดวกสบายนะคะ เป็นทรงเทรนใหม่นะคะ วัยรุ่นใช้กันนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มานะคะ พี่น้องสนใจก็ทักแชทได้นะคะ สนใจ นี่สวย ผ้าสวยมากเลย นี่สองกระดุมค่ะ สองกระดุมตัวนี้อยู่ประมาณ สี่สิบนะคะ หน้าอกสี่สิบได้นะคะ ทรงสวยงาม อุ๊ย นั่งเนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ ใส่แล้วเท่นะ ทรงเกาหลีมีกระดุมสำรองนิดนึงตัวนี้นะคะ มีกระดุมสองอัน แล้วก็มีกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าสองข้างใช้ได้จริงค่ะ ไม่ใช่กระเป๋าหลอกนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง โอ้ ด้านหลังก็เป็นแบบทรงสบายๆนะคะ มีตรงนี้ข้างหลังแล้วจะใส่สบายเท่ๆนะคะ มีสาบตรงนี้นิดนึง สโลปเข้าด้านหลังสวยงามค่ะ ใส่แล้วเท่หล่อนะคะ ของคุณผู้ชายนะคะ มาจ้ะ มาดูอีกนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นสีดำนะคะ แต่เป็นลายทึบๆลงไปนะคะ สีดำแต่ลายลงทึบๆลงไปสวยงามค่ะ งานสองกระดุม งาน งานช่วงงานล็อตนี้มีแต่ของวัยรุ่นนะคะ กระเป๋าใช้ได้จริงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีด้านซ้ายกระเป๋าเฉียงนะคะ ทรงเกาหลีเทรนใหม่นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีตรงนี้นะคะ มี มีสาบนะคะ เรียกสาบเนาะ แล้วก็สโล สโลป เขาเรียกว่าสโลปเนาะ ทรงเอวเข้าดีมากเลย คุณผู้ชายใส่เท่นะคะ กระดุมแขนนี่มีอยู่สามเม็ดนะคะ ซ้ายขวานะคะ มาจากสนใจทักแชทได้นะคะ นี่อยู่ประมาณสี่สองได้นะคะ หน้าอกสี่สิบสองค่ะ มาจ้า หล่อเท่ตัวไหนแคปมาเลยนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ให้ได้เห็นเลยนะคะ ตัวนี้ตัวหนักมากเลยค่ะ อุ้ยลองเยอะหนักเท่มากโห ยี่ห้อของเขานะคะ ยี่ห้อของเขาสุดยอดค่ะ เป็นเหมือนสหรัฐอเมริกา อุ้ยหนักค่ะ หนักค่ะ ตัวนี้หนักนะคะ ขออนุญาตวางเลย มีกระเป๋าด้านซ้าย มีกระเป๋าซ้ายขวา มีกระดุมสองสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสี สีออก อ่า น้ำตาลนะคะ น้ำตาลผสม ผสมดำนะคะ มองไกลๆก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ หนาหนักนะคะ ข้างหลังไม่มีสาบนะคะ ไม่ปิด ไม่เปิดด้านหลังนะคะ สวยงามค่ะ ข้างหลังก็สโลปเอวได้สวยงามนะคะ อยู่ประมาณหน้าอกนะคะ หน้าอกอยู่ประมาณสี่สิบสองค่ะ มาจ้ะ ทักแชทได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สูทตัวนี้ก็จะเป็น ว้าว ตัวนี้สีกรมน่ารักมากเลยค่ะ โอ้ นี่นี่นี่มาใหม่นี่สวยงามมากเลยนะคะ มีกระเป๋ากระเป๋าตรงด้านซ้ายนะคะ แฉกหน้าอกสวยงามนะคะ เซ็กซี่นะคะ มีกระเป๋าแท้ให้ดู ใช้ใช้งานได้นะคะ ซ้ายขวา มีสองกระดุมค่ะ งานคอสวยงามมากเลย เท่มากเลยค่ะ สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ มีสามกระดุมที่แขนนะคะ ข้างหลังไม่มีแฉกนะคะ แต่ก็ slope slope เอวเข้าได้สวยนะคะ สวยงามตัวนี้น่ารักค่ะ ประมาณว่าเบาบางสบายนะคะ มี ข้างใน ไม่หนานะคะ ใส่สบายค่ะ ใส่ชิลๆนะคะ เวลาใส่จะจะถลกแขนขึ้นประมาณนี้อย่างนี้นะคะ โอ้ยดูหล่อดูเท่มากเลยค่ะ มาค่ะ มาเอาสูทสวยๆหล่อๆไปใส่เท่ๆนะคะ เป็นทรงเกาหลีนะคะ กระเป๋าเฉียงไปนี่นิดนึง หล่อเท่มากเลย ตัวนี้ชอบนะคะ บางเบาค่ะ สีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้สีกรมนะคะ สีกรมนะคะ หน้าอกอยู่ประมาณสี่สองได้นะคะ มาจ้าเข้ามานะคะ ทักแชทได้นะคะ แคปภาพได้นะคะ มาจะยินดีต้อนรับนะคะ ที่ร้าน Diamond Money นะคะ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ขออนุญาตลงไลน์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ